มะดันถือเป็นผลไม้ขึ้นชื่อของตำบลท่าทราย อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก เป็นพืชที่ดูแลง่าย ทนต่อทุกสภาพอากาศ และออกผลตลอดปี มีรสชาติเปรี้ยวจัด ด้วยเหตุนี้สมาชิกกลุ่มคนใจสู้กู้วิกฤตถนอมอาหารหมู่ 5 จึงได้นำมะดันมาเป็นวัตถุดิบในการแปรรูปอาหารและขนมหลากหลายชนิด ข้าวแต๋นคือหนึ่งในผลิตภัณฑ์อาหารแปรรูปที่มีวัตถุดิบหลักจากผลมะดัน ซึ่งทุกคนอาจจะเคยได้ยินข้าวแต๋นน้ำแตงโม แต่วันนี้เราจะพามารู้จักกับข้าวแต๋นน้ำมะดัน และกระบวนการทำไปพร้อมๆ กันครับ ก่อนอื่นมาดูส่วนผสมกันก่อนนะครับ ผลมะดัน ข้าวเหนียวเขี้ยวงู น้ำตาลมะพร้าว เกลือ น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บ น้ำมันพืช ส่วนวิธีการทำไม่ยุ่งยากเลยครับ ขั้นตอนแรกนำข้าวเหนียวไปนึ่ง โดยใช้เวลานึ่งประมาณ 30 นาที เมื่อครบเวลาแล้วนำน้ำมะดันมาคลุกเคล้ากับข้าวเหนียวให้เข้ากัน เพื่อให้ข้าวเหนียวนุ่ม จากนั้นอัดใส่พิมพ์และตากแดดไว้ ขั้นตอนถัดไปนำกระทะใส่น้ำมันตั้งไฟแรง เมื่อน้ำมันร้อนให้ปรับเป็นไฟกลางนำข้าวที่ตากแดดมาทอด โดยคีบข้าวไว้ แล้วขยับให้โดนน้ำมันทั่วๆ ก่อนจะปล่อยให้ข้าวฟู และทอดจนให้มีลักษณะเหลืองกรอบ ขั้นตอนสุดท้ายนำน้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บ น้ำเปล่า เกลือป่น และตามด้วยน้ำมะดัน ใส่ลงหม้อ ใช้ไฟอ่อนๆ คนผสมให้เข้ากันจนข้น พักไว้ให้อุ่น แล้วใช้ช้อนตักน้ำราดลงบนข้าวแต๋น และปิดท้ายด้วยการโรยเนื้อมะดันอบแห้ง เราก็จะได้ข้าวแต๋นน้ำมะดันครับสำหรับเพื่อนๆ ที่สนใจสั่งซื้อสินค้า หรือมาเรียนรู้วิธีการทำข้าวแต๋นน้ำมะดัน สามารถติดต่อกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มคนใจสู้กู้วิกฤตถนอมอาหาร หมู่ 5 ตำบลท่าทราย อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก เบอร์โทร 0988262892 ครับ ข้าวแต๋นน้ำมะดัน ขนาดพอดีคำ เคี้ยวง่ายเคี้ยวเพลิน รสชาติเปรี้ยวอมหวาน ถูกใจทุกวัย